มกรแนบองค์พระอัญชลี ยกจรดเกสีวันทาไทย อภิวาทด้วยเสียงเกล้าเนาจิตใจ เบญจาคประดิษฐ์ถวายพระศาสดา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสรู้กล่อมเกลาเกิดแกร่งกล้า เลิศพระธรรมท่าเลอล้ำเทศนา ชี้ทางโปรดสัตว์ทั่วล่าพ้นทุกภัย น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สรวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพอย่างสูงแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระปัญญานันทมุนี ขอโอกาสคณะสงฆ์สามเณรแม่ชี วัดปัญญานันทาราม ธรรมสวัสดี สหธรรมิกทุกท่าน ข้าพเจ้า เตปิตกะโคสิกา คุณณัฐมนแก้วแดง เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ ผู้เห็นยอดอ่อนๆว่าเป็นแก่น ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ กุลบุตรบางคนมีศรัทธา ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน เพราะคิดเห็นว่าเราถูกความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจครอบงำเอาแล้ว เป็นคนตกอยู่ในกองทุกข์ มีทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำไฉนการทำที่สุดแห่งทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะปรากฏมีได้ดังนี้ ครั้งคิดอย่างนี้แล้ว กุลบุตรนั้นจึงออกจากเรือนด้วยศรัทธา ครั้งบวชแล้ว สามารถทำลาภสักการะ และเสียงเยินยอให้เกิดขึ้นได้ เธอมีใจยินดีแล้ว มีความดำริเต็มรอบแล้ว ในลาภสักการะและเสียงเยินยอนั้น เธอทะนงตัว เพราะลาภสักการะและเสียงเยินยอนั้นว่า เราเป็นผู้มีลาภสักการะและเสียงเยินยอ ส่วนภิกษุอื่นๆเหล่านี้ ต่ำต้อยน้อยสัก ดังนี้เธอนั้นเมาอยู่ มัวเมาอยู่ ถึงความประมาทอยู่ เพราะลาภสักการะและเสียงเยินยอนั้น เมื่อประมาทแล้ว เธอก็อยู่ด้วยความเป็นอยู่ที่ดูแล้วน่าชัง ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษผู้ต้องการด้วยแก่นไม้เสาะหาแก่นไม้เที่ยวค้นหาแก่นไม้อยู่จนถึงต้นไม้ใหญ่มีแก่นแล้วมองข้ามพ้นแก่น มองข้ามพ้นกระพี้มองข้ามพ้นเปลือกสดมองข้ามพ้นสะเก็ดแห้งตามผิวเปลือกเด็ดเอาใบอ่อนที่ปลายกิ่งถือติดไป ด้วยเข้าใจว่านี่แก่นไม้ บุรุษมีตาดี เห็นคนนั้นเข้าแล้วก็กล่าวว่า ผู้เจริญคนนี้ช่างไม่รู้จักแก่นไม่รู้จักกระพี้ไม่รู้จักเปลือกสดไม่รู้จักสะเก็ดแห้งตามผิวเปลือกไม่รู้จักใบอ่อนที่ปลายกิ่ง จริงดังว่าผู้เจริญคนนี้ต้องการแก่นไม้ เสาะหาแก่นไม้เที่ยวค้นหาแก่นไม้จนถึงต้นไม้ใหญ่มีแก่นแล้วก็มองข้ามพ้นแก่นมองข้ามพ้นกระพี้ข้ามพ้นเปลือกสดข้ามพ้นสะเก็ดแห้งตามผิวเปลือกไปเด็ดเอาใบอ่อนที่ปลายกิ่งถือไป ด้วยเข้าใจว่านี่แก่นไม้สิ่งที่เขาจะต้องทำด้วยแก่นไม้จักไม่สำเร็จประโยชน์เลยดังนี้ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลายเราเรียกคนบวชชนิดนี้ว่าได้ถือเอาพรหมจรรย์ตรงใบอ่อนที่ปลายกิ่งของมันและเขาถึงที่สุดของพรหมจรรย์ด้วยการกระทำเพียงให้ลาภสักการะและเสียงเยินยอเกิดขึ้นเพียงเท่านั้น ผู้หลงสะเก็ดแห้งว่าเป็นแก่น ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้คือกุลบุตรบางคนมีศรัทธาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนเพราะคิดเห็นว่าเราถูกความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กายความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจครอบงำแล้วเป็นคนตกอยู่ในกองทุกข์มีทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้วทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะปรากฏมีได้ดังนี้ครั้งคิดอย่างนี้แล้วกุลบุตรนั้น จึงออกบวชด้วยเรือนด้วยศรัทธา ครั้งบวชแล้วสามารถทำลาภสักการะและเสียงเยินยอเกิดขึ้นได้ เธอไม่มีใจยินดีแล้วไม่มีความดำริเต็มรอบแล้วในลาภสักการะและเสียงเยินยอนั้นเธอไม่ทะนงตัวเพราะลาภสักการะและเสียงเยินยอนั้นเธอไม่เมาอยู่ ไม่มัวเมาอยู่ไม่ถึงความประมาทอยู่เพราะลาภสักการะและเสียงเยินยอนั้นเมื่อไม่ประมาทแล้วเธอให้ความถึงพร้อมด้วยศีลเกิดขึ้นได้เธอมีใจยินดีแล้วมีความดำริเต็มรอบแล้วในความถึงพร้อมด้วยศีลนั้นเธอทะนงตัวเพราะความถึงพร้อมด้วยศีลนั้นว่า เราเป็นผู้มีศีล มีกัลยาณธรรม ส่วนภิกษุอื่นๆเหล่านี้ทุศีล มีความเป็นอยู่เลวทราม ดังนี้ เธอนั้นเมาอยู่ มัวเมาอยู่ ถึงความประมาทอยู่ เพราะความถึงพร้อมด้วยศีลนั้น เมื่อประมาทแล้ว เธอก็อยู่ด้วยความเป็นอยู่ที่ดูแล้วน่าชัง ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษ ผู้ต้องการด้วยแก่นไม้ เสาะหาแก่นไม้ เที่ยวค้นหาแก่นไม้อยู่ จนถึงต้นไม้ใหญ่มีแก่นแล้ว มองข้ามพ้นแก่น มองข้ามพ้นกระพี้ มองข้ามพ้นเปลือกสด ถากเอาสะเก็ดเปลือกตามผิวเปลือก ถือไปด้วย เข้าใจว่านี่แก่นไม้ บุรุษมีตาดี เห็นคนนั้นเข้า จึงก็กล่าวว่าผู้เจริญคนนี้ช่างไม่รู้จักแก่น ไม่รู้จักกระพี้ ไม่รู้จักเปลือกสด ไม่รู้จักสะเก็ดแห้งตามผิวเปลือก ไม่รู้จักใบอ่อนที่ปลายกิ่ง จริงดังว่าผู้เจริญคนนี้ต้องการแก่นไม้เสาะหาแก่นไม้เที่ยวค้นหาแก่นไม้ จนถึงต้นไม้ใหญ่มีแก่นแล้ว ก็มองข้ามพ้นแก่น ข้ามพ้นกระพี้ ข้ามพ้นเปลือกสด ถากเอาสะเก็ดแห้งตามผิวเปลือกถือติดไป ด้วยเข้าใจว่านี่แก่นไม้ สิ่งที่เขาจะต้องทำด้วยแก่นไม้จักไม่สำเร็จประโยชน์ ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย เราเรียกคนบวชชนิดนี้ว่า ได้ถือเอาพรหมจรรย์ตรงสะเก็ดแห้งตามผิวเปลือกของมัน และเขาถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์ด้วยการกระทำเพียงให้ความถึงพร้อมด้วยศีลเกิดขึ้นเพียงเท่านั้น ผู้หลงเปลือกสดๆว่าเป็นแก่น ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ กุลบุตรบางคนมีศรัทธา ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน เพราะคิดเห็นว่าเราถูกความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจครอบงำเอาแล้ว เป็นคนตกอยู่ในกองทุกข์ มีทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะปรากฏมีได้ดังนี้ ครั้งคิดอย่างนี้แล้ว กุลบุตรนั้นจึงออกบวชจากเรือนด้วยศรัทธา ครั้งบวชแล้ว สามารถทำลาภสักการะและเสียงเยินยอ ให้เกิดขึ้นได้ เธอไม่มีใจยินดี ไม่มีความดำริเต็มรอบแล้ว ในลาภสักการะและเสียงเยินยอนั้น เธอไม่ทะนงตัว เพราะลาภสักการะและเสียงเยินยอนั้น เธอไม่เมาอยู่ ไม่มัวเมาอยู่ ไม่ถึงความประมาทอยู่เพราะลาภสักการะและเสียงเยินยอนั้นเมื่อไม่ประมาทแล้วเธอให้ความถึงพร้อมด้วยศีลเกิดขึ้นได้เธอมีความยินดีแล้วในความถึงพร้อมด้วยศีลแต่ว่าหามีความดำริเต็มรอบเพียงความถึงพร้อมด้วยศีลนั้นไม่ เธอไม่ทะนงตัวเพราะความถึงพร้อมด้วยศีลนั้นเธอไม่เมาอยู่ไม่มัวเมาอยู่ไม่ถึงความประมาทอยู่เพราะความถึงพร้อมด้วยศีลนั้นเมื่อไม่ประมาทแล้วเธอให้ความถึงพร้อมด้วยสมาธิ เกิดขึ้นได้เธอมีใจยินดีแล้วมีความดำริเต็มรอบแล้ว ในความถึงพร้อมด้วยสมาธินั้นเธอทะนงตัวเพราะความถึง พร้อมด้วยสมาธินั้นว่าเราเป็นผู้มีจิตใจถึงความเป็นหนึ่งตั้งมั่นแล้วส่วนภิกษุอื่นๆเหล่านี้จิตฟุ้งซ่านไม่ตั้งมั่นแล้วดังนี้เธอนั้นเมาอยู่ มัวเมาอยู่ถึงความประมาทอยู่ เพราะความถึงพร้อมด้วยสมาธินั้นเมื่อประมาทแล้วเธอก็อยู่ด้วยความเป็นอยู่ที่ดูแล้วน่าชัง ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษผู้ต้องการด้วยแก่นไม้เสาะหาแก่นไม้เที่ยวค้นหาแก่นไม้อยู่จนถึงต้นไม้ใหญ่มีแก่นแล้วมองข้ามพ้นแก่นมองข้ามพ้นกระพี้ถากเอาแต่เปลือกสดๆถือไป ด้วยเข้าใจว่า นี่แก่นไม้ บุรุษมีตาดีเห็นคนนั้นเข้าแล้วก็กล่าวว่า ผู้เจริญคนนี้ ช่างไม่รู้จักแก่นไม่รู้จักกระพี้ไม่รู้จักเปลือกสดไม่รู้จักสะเก็ดแห้งตามผิวเปลือก ไม่รู้จักใบอ่อนที่ปลายกิ่ง จริงดังว่าผู้เจริญคนนี้ต้องการแก่นไม้เสาะหาแก่นไม้เที่ยวค้นหาแก่นไม้จนถึงต้นไม้ใหญ่มีแก่นแล้วก็มองข้ามพ้นแก่นข้ามพ้นกระพี้ถากเอาเปลือกสดๆถือไปด้วยเข้าใจว่า นี่แก่นไม้สิ่งที่เขาจะต้องทำด้วยแก่นไม้จะไม่สำเร็จประโยชน์เลยดังนี้ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลายเราเรียกคนบวชชนิดนี้ว่าได้ถือเอาพรหมจรรย์ตรงเปลือกสดของมันและเขาถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์ด้วยการกระทำเพียงให้ถึงความพร้อมด้วยสมาธิเกิดขึ้นเท่านั้นเอง ท้ายที่สุดนี้ ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลแด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะ พระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะ พระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการพระคุณเจ้าธรรมสวัสดีเจ้าค่ะ